สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม พูลวิลล่าสไตล์ French Cottage ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ จะมีกลิ่นอายของความเก่าโบราณอยู่ด้วยนะคะ ระเบียงเป็นระเบียงไม้นะคะ ฝั่งทางขวามือมีเป็นกำแพงต้นไม้นะคะ คงจะให้ความรู้สึกสดชื่นได้บ้างไม่มากก็น้อย ส่วนตรงนี้เป็นที่นั่ง outdoor นะคะ สำหรับนั่งสังสรรค์ แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ วิวทุ่งนากับภูเขานะคะ บอกเลยว่าวิวอย่างเดียวก็เป็นล้านแล้วนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย อยู่ชิดติดกับทุ่งนา วันดีคืนดีก็มีน้องควายมาเดินเล่นริมริมสระนะคะ ให้ถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นวิวตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่ง เดินเข้ามาในบ้าน ห้องนี้จะอยู่ห้องแรกด้านซ้ายมือ เตียงนอนค่ะ แล้วก็เตียงนอนเป็นของ Chic Republic นะคะ ส่วนทีวีก็จะเป็นสมาร์ททีวี เรามีฟรี Wi-Fi นะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย ห้องน้ำใหญ่มากค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ คล้ายๆกันกับห้องแรก ตกแต่งโทนขาวเทานะคะ ประตูเข้าห้องน้ำอ่ะเป็นประตูไม้ ห้องน้ำห้องนี้ก็เหมือนกับห้องน้ำห้องแรกนะคะ แตกต่างกันแค่สีกระเบื้อง นี่เป็นห้องนอนที่สาม ในห้องนี้จะมีโซฟาที่ปรับเป็นที่นอนได้นะคะ ปรับแล้วจะเป็นที่นอนขนาดหกฟุต นอนสบายมาก แล้วก็จะมีห้องครัว มีโซนครัว ห้องนี้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ โซฟาตัวนี้ค่ะ ที่ปรับเป็นที่นอนขนาดหกฟุตได้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Chic Republic เหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำเหมือนกันนะคะ จบแล้วนะคะคลิปบ้านสามห้องนอน สามห้องน้ำ พูลวิลล่าสไตล์ French Cottage ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ